4 step ในการเป็นนายหน้า TikTok ให้มั่นคงนะครับ มั่นคงมั่งคั่ง 4 step นี้นะครับ อารมณ์เหมือนเราเรียนแล้วขึ้นไปตามชั้นนะแบบนี้ 4 step นี้ step แรกนะครับ บันทึกรายการโปรดก่อนนะครับ จะได้ย้อนกลับมาดูฝากกดติดตามด้วย Powerbenz นะครับ ที่ที่รวมแห่งความรู้และความสนุกสนานในแบบของผม step ที่1นะ step ที่ 1 ก็คือ การเป็นนายหน้า TikTok แบบ basic เริ่มต้น หลายคนตอนนี้เห็นคนเขามีรายได้เยอะนะ หลายคนก็อาจจะปักตะกร้าได้แล้ว แต่ยังทำรายได้ไม่ได้เยอะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้จริงจังและโฟกัสนะ เรายังไม่ได้แบบทำจริงจัง ยังไม่ได้พัฒนา ไม่ว่าจะเป็นการลงคลิปสม่ำเสมอ วันละกี่คลิป เราไม่ได้มีเป้าหมายในการตั้งเป้าหมาย เราจะลงแค่อาทิตย์หนึ่งคลิปเดียวอะไรแบบนี้ มันก็ไม่ได้ยอดขายแน่นอนแหละครับ มันน้อยไปนะ แล้วก็ไม่ได้พัฒนาเรื่องกล้อง เรื่องไมค์ เรื่องคุณภาพแสงสีเสียง ให้มันคมชัด ให้มันดีที่สุด อันนี้คือ basic นะครับ ในการที่ว่าแค่ปักตะกร้าได้ แต่ไม่ได้ทำอะไรได้สม่ำเสมอทุกวัน อันเนี้ยนายหน้าทั่วไปนะ คุณเป็นอยู่ในหมวดไหนเดี๋ยวคุณมาพิมพ์บอกนะ คุณอยู่ในข้อไหนคุณมาบอกนะ step ไหนมาบอกพิมพ์มาบอกนะ step ที่2นะครับ step ที่ 2 คือ การที่มีเป้าหมายแหละ เป็นนายหน้าที่ทำรายได้ทุกวัน จะเยอะจะมากจะน้อยแต่มีรายได้เข้าทุกวันนะ มันจะเหมือนเปิดก๊อกน้ำแล้ว น้ำไหลทุกวัน ไหลแรงไหลเบา มันก็เป็นเรื่องของการค้า มันมีขึ้นมีลง แต่เฮ้ย เปิดก๊อกนี้ก็น้ำไหลเป็นเงิน นี่เห็นไหม อยากเป็นอย่างนี้ไหมแค่เปิดก๊อก เอ้ย เงินไหลเหมือนน้ำ จะไหลแรงไหลเบาอยู่ที่เราหนึ่งคุณภาพแสงสีเสียง คุณภาพของสินค้าที่เอามาปักนะครับ คุณภาพวินัยในการลงคลิปว่าลงวันละกี่คลิปนะครับ การลงคลิปหรือการภาพสีแสงสีเสียงเนี่ย มันก็มีข้อกำหนดข้อที่แบบเป็นข้อห้าม ข้อผิดและข้อถูก ถ้าเราลงผิดกฎระเบียบ สิ่งที่คุณทำถึงมันจะมีคุณภาพหรือลงได้เยอะ คุณก็อาจจะโดนปิดโดนแบนได้นะครับดังนั้นต้องทำให้ถูกกฎของ TikTok ด้วยนะ ต้องศึกษาด้วย ศึกษาจากคนที่มีประสบการณ์จริง เพราะว่าแค่ข้อมูลเนี่ยบางครั้งอ่านเฉยๆเนี่ยก็ไม่ช่วยเท่ากับคนที่ทำจริง มีประสบการณ์จริง ผมทำเนี่ยมาไม่น้อยกว่า 5 ช่อง แต่ปัจจุบันเนี่ยเหลือ 3 เพราะแบบว่าทำแบบให้มันแบบมีมาตรฐานใน 3 ช่อง แบบให้มันถูกต้องไม่ผิดไม่ละเมิดอะไรทั้งสิ้นนะ แต่ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยเคยทำแล้วลองผิดลองถูกมาไงอ่ะคุณอยู่ step ไหนอย่าลืมพิมพ์มาบอกนะ นี่ step ที่ 2 นะ ก็คือมีเป้าหมายแหละ มีคุณภาพระดับหนึ่งแหละ เสียงชัดใช้ไมค์ใช้กล้องดีนะครับ ลงคลิปทุกวันเนี่ยอันเนี้ยคือ step ที่ 2 เห็นไหมถ้า step ที่2เนี่ยรายได้เริ่มดีรายได้เริ่มเยอะหลายคนนี่รายได้เยอะเลยนะครับ ต่อเดือนเนี่ยต่อวันเนี่ยเยอะเลยอ่ะ step ที่ 3 ล่ะ step ที่ 3 ก็คือ นอกจากปักตะกร้าได้รายได้เยอะแล้ว ยังมีชื่อเสียงแบบมีผู้ติดตาม follow up เยอะนะครับ follow up เยอะปุ๊บเนี่ย เวลาลงคลิปไปแล้วโอ้ยลงคลิปที่ไม่ปักตะกร้าด้วยเนี่ยวิวเยอะมาก เป็นธรรมดาครับคลิปปักตะกร้าวิวจะน้อย เพราะเขาจะส่งไปให้คนที่มีโอกาสจะซื้อ AI จะนำส่ง เช่นไมค์ตัวเนี้ยถ้าผมปักตะกร้าไมค์ตัวนี้ปุ๊บ AI จะนำส่งไปให้กับคนที่มีแนวโน้มว่าจะซื้อ คือกดเข้าไปศึกษาดูแล้วเข้าตะกร้าแบบนี้ครับ เขาจะส่งไปคนแบบนี้ เขาจะไม่ได้ให้ส่งแบบคนแค่แบบ พูดออกมาว่าอยากได้นะครับ แล้วไมค์โทรศัพท์จับเสียง เขาจะไม่ส่งแบบนี้ให้ดู แต่แบบมีความสนใจที่จะซื้อแล้ว มีการกดดูตะกร้าหลายร้านแล้ว อย่างเงี้ยเขาจะส่งไป ดังนั้นวิวคนจะซื้อจริงๆอ่ะมันจะน้อยกว่าวิวคนที่แค่พูดลอยๆนะครับ หรือสนใจแวบๆนะ ทีนี้พอเราไม่ปักตะกร้าเนี่ย คลิปมันวิ่งดีใช่ไหมผู้ติดตาม follow up เยอะ คลิปวิ่งหลักหมื่นหลักหมื่นหรือหลักแสนหลักแสนหรือหลักล้านเนี่ย รายได้จะเข้ามาอีกจากการรีวิวแบบไม่ปักตะกร้าครับ ผมยกตัวอย่างช่องหนึ่งนะครับ มีช่องหนึ่งครับนะพี่เขาก็แบบว่าขับแก๊ปนะ อันนี้หลายคนคงเคยเห็นนะครับ ขับแก๊ป รายได้ 5-6 แสนต่อเดือน มาจากการปักตะกร้าอยู่ 200,000 มาจากค่ารับรีวิวสินค้าให้แบรนด์ต่างๆเนี่ยอีกประมาณ 300,000 ถึง 400,000 เยอะกว่าปักตะกร้าอีกนะครับ เห็นไหม อันนี้ step ที่ 3 แล้วเริ่มมั่นคงขึ้นแล้วใช่ไหมปักตะกร้าก็ได้เงินนะครับ แถมรีวิวให้กับแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างปตท ใบจากอะไรแบบนี้ยกตัวอย่างนะ Bris Excel เงี้ย เขาเห็นเรา follow up เยอะ เห็นลงคลิปอะไรคนก็ดูเยอะ จะได้เงินจากการรีวิวสินค้าอีก เห็นไหมมั่นคงขึ้นแล้ว ได้ทั้ง เงินปักตะกร้ายังน้อยกว่าเงินรับสปอนเซอร์อีกที่จ้างเรารีวิวเห็นไหมครับ คุณมีเขาเรียกเงินเข้า2ทางแล้ว นะครับ อันนี้ step ที่ 3 ใช่ไหม step สุดท้าย step ที่ 4 ที่ผมบอกว่า4 step ที่จะเป็น นายหน้าแบบมหากาฬแบบไม่มีใครล้มคุณได้และมั่นคงมั่งคั่งด้วยนะครับ step ที่ 4 คุณทำได้ครบ4 step นี้คุณก็คือเหมือนจบปริญญาเอกระดับด็อกเตอร์ของการเป็นนายหน้า TikTok นะครับ ไอ้ข้อที่4 step ที่ 4 นี่ก็คือการที่สร้างชื่อเสียงตัวเองขึ้นไปอีก และไปทำ vlog ทำเที่ยวนะครับรับรีวิวทุกอย่างไปเที่ยวด้วย รีวิวโรงแรมรีวิวอาหารร้านอาหารนะครับนอกจากรีวิวแบบสินค้าแบรนด์ต่างๆแล้วเป็นมีชื่อเสียงยกตัวอย่าง แจ็คแป๊บโฮ นะครับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังทั้งหลายนะครับคุณอาจจะยังไม่ต้องดังเท่าเขาก็แต่ว่าดังแค่ระดับที่คุณแบบสามารถโตขึ้นเรื่อยๆคุณอย่าหยุดที่เดิมไง เพราะว่าอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนคุณจะต้องขยายฐานของคุณเนี่ยให้กว้างที่สุดครับ ไม่ใช่แค่ปักตะกร้าอย่างเดียวการที่ทำให้คนรู้จักเนี่ยมันก็จะมีรายได้มากมายเลยครับนะ step ที่ 4 นี้ก็คือการดันตัวเองขึ้นอีกดันขึ้นอีกไปเที่ยวแล้วอ้าวในเมื่อคุณมีรายได้เยอะคุณก็ไปเที่ยวแล้วคุณก็พัฒนากล้องใช้กล้อง DJI Cosmo ใช้อะไรก็ตามครับที่มันจะทำให้ภาพในการท่องเที่ยวเนี่ยดีขึ้น นะครับ และคุณก็มาตัดลงแพลตฟอร์มโซเชียลเพื่อให้คนเนี่ยติดตามดูแล้วสนุกมีความสุขในแบบที่คุณเนี่ยในสไตล์ของคุณนะครับ นั่นแหละคุณกำลังดันตัวเองขึ้นไปอีกนะไอ้ส่วนนั้นคุณก็อย่าทิ้งนะ มันต้อง ทำขยายธุรกิจอะไรเพิ่ม อย่าทิ้งธุรกิจเก่าที่ดีอยู่แล้วครับ แค่ต้องบริหารเวลาหรือจะหาคนมาช่วยนะครับนะหาคนมาช่วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องบริหารให้ดี ไม่ใช่จ้างจนเกินตัวนะครับ ต้องพอดีพอดีที่สุด ค่อยๆ จัดการบริหาร ถ้าคุณทำได้4 step เนี่ย สุดยอดอ่ะสุดยอดเลยเหมือนจบปริญญาเอกด็อกเตอร์นะครับผม นี่คือใครอยู่ step ไหนนะครับ พิมพ์มาบอกนะครับ แล้วคุณจะพอเข้าใจหรือยังว่า เนี่ยมันก็เหมือนปริญญาโทเอ้ยปริญญาตรี ปริญญาโทปริญญาเอกไงแต่อันนี้มัน4 step นะ4 step นะครับ ถ้าผมนี่อยู่ step ไหน ผมอยู่ step 2อยู่ step 2และกำลังจะพยายามทำนี่ไงกำลังเพิ่มอยู่ช่องนี้ครับ ที่จะพยายามเพิ่มเป็น step ที่3เนี่ยกำลังพยายามเพิ่มเป็น step ที่3นะครับ step ที่3ก็คือว่าเริ่มเอาหน้ามาออก จริงๆอ่ะ ผมก็เอาหน้าออกมาก่อนหน้านั้นแหละนะครับ แต่มันก็จะมีแบบในเรื่องของที่ผมปรับช่องนะ ปรับช่องเพื่อไม่ให้มันเกิดการซ้ำกันนะครับ ผมก็จะมีช่องที่ไม่เห็นหน้าเลยนะครับ เพื่อปักตะกร้า แล้วช่องนี้อ่ะผมจะดันนะครับ เป็นช่องเห็นหน้าแบบร้อยเกิน 100%ให้คนรู้จักไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีแบบ ถ้ารายได้เยอะขึ้นตอนนี้ยังไม่เยอะมากนะครับ ยังไม่เยอะเลยแหละนะพออยู่ได้ธรรมดาธรรมดานะครับนะ ต่อไปก็จะมีเที่ยวมีกินมีอะไรต่างๆครับ เพื่อจะดันไปถึง step ที่4ผมอยู่ step 2อยู่ใครอยู่ step ไหนนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ